สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบเจอกันเหมือนเช่นเคยอยู่กับผมซันนี่นะครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ วันพุธที่ 26 สิงหาคมนะครับ เราจะไปลุยบอลรัสเซียกันต่อวันนี้ติดใจครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ ซ้ายมือผมตรงนี้นี่นะครับ สแกน QR code เข้ามาครับ รับรองว่าคุณจะได้เจอแต่สิ่งดีๆนะฮะขั้นแรกได้เข้ากลุ่ม VIP แน่นอน อันนี้เข้าฟรีนะครับ สแกน QR code แล้วได้เข้ากลุ่ม VIP ทันทีเลยนะครับ ก็ ในกลุ่มผมแจกทีเด็ดทุกวันตัวเบอร์ตองเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางแจกทุกวันนะ ถ้าตรงกันก็ตามได้เลยนะครับ แล้วก็ร่วมพูดคุยกันได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย อีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญครับ ผมแนะนำให้สมัครกับเว็บ FM99bet นะครับ คุณจะได้เว็บดีๆไว้ใช้งานแน่นอนครับ มีโบนัสยอดฝากนะครับ ทุกการฝากเงินเข้าคุณได้โบนัส แล้วก็มีโบนัสยอดเสียให้ด้วยนะครับ ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ 5% นะครับ แอดไลน์ไปสมัครกับเว็บได้โดยตรงนะครับ ที่ @fm99bet นะครับ แล้วก็บอกว่าซันนี่แนะนำมานะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ สแกน QR code เข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ากลุ่ม VIP เลยนะครับ วันนี้หนึ่งคู่จากรัสเซียนะครับ ผมเลือกเกมระหว่าง ดินาโมมอสโกนะครับ พบกับ เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก คู่นี้ถือว่าเป็นเกมที่ เป็นเกมใหญ่พอสมควรเลยนะ เพราะว่าดินาโมมอสโกตอนนี้นะครับ อยู่อันดับ 5 เซนิตเป็นจ่าฝูงนะครับ ผ่านมา 4 นัดครับดินาโม ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ ผลงานค่อนข้างดีเลย ส่วนเซนิตชนะ 4 นัดรวด ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เซนิตนี่เป็นทีมยักษ์ใหญ่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เป็นแชมป์เก่าด้วยนะฮะ ตัวดังๆเพียบเลยครับเดียนลอฟเรนเนี่ยเพิ่งย้ายไปนะ มาลคอมอดีตเบกบาซ่านะครับอาเตมชูบา กองหน้าทีมชาติรัสเซีย แล้วก็ซาดาอาสมูนกองหน้าทีมชาติอิหร่าน นี่คือตัวหลักๆของเซนิตนะครับ แข็งแกร่งเหลือเกิน แต่ว่าทางดินาโมเองก็ยังพอมีตัวที่จะ ไปตอบโต้ได้นะ อย่างเช่นคลินตันเอนชิเย่นะครับ ตัวนี้เคยอยู่กับมาร์เซยนะเป็นกองหน้าตัวทีเด็ดของเขา แล้วก็ มีอย่างมักซิมิเลียนฟิลิปนะครับ ก็ย้ายมาเล่นที่นี่นะครับ อดีตปีกของดอร์ทมุนด์ นะครับ ผมดูแล้วดินาโมเนี่ยน่าจะมารัดกุมนะครับ คือด้วยความที่รู้ตัวว่าเป็นรองตั้งแต่แรกอะ่ะ ผมว่าพวกเขา play safe แล้วก็เล่นในบ้านเนี่ย ผมมองว่าไม่น่าพลาดง่ายๆสำหรับ ดินาโมมอสโกนะครับ คือ rate วันนี้ เปิดให้เซนิตต่อ 0.75 นะครับ ผมว่ามันแพงไปหน่อย ถ้าจะชนะเต็มที่ผมว่าเซนิตชนะแค่ลูกเดียวอ่ะนะครับดินาโมมอสโกไม่น่าเพลี่ยงพล้ำขนาด จะมาโดนยิงขาดง่ายๆในบ้าน เพราะว่าผลงานค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่นะครับ เชียร์ทีมเจ้าถิ่นดีกว่าดินาโมมอสโกครับ ผมว่าวันนี้ มีหน้าเสมอให้ลุ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะแพ้ผมว่าแพ้เต็มที่แค่เม็ดเดียวนะ วันนี้ฝากไว้หนึ่งตัวครับให้เชียร์ดินาโมมอสโกนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ